พากไปแล้ว
ครับ
เป็นไงบ้าง
บทบาทใหม่
จริงค่ะก้าวใหม่ๆนะคะ ก็ฝากบทเล็กๆของเชอแล้วก็บุ๊กในเรื่องนี้ด้วยนะคะพวกเราก็ตื่นเต้นมากๆเลยแต่ว่าความดีใจคือมาพากย์ในภาพยนตร์โคนันมากกว่าเนอะใช่ไหมเป็นไง
ครับ ใช่ เป็นการ์ตูนตั้งแต่เราดูตั้งแต่เด็กเนาะพี่เชอร์เนาะใช่ครับ
ใช่ค่ะ เป็นภาคที่ 28 แล้วค่ะ กับภาพปริศนาภาพติดตามมรณะซึ่งเข้าโรงวันที่ 24 เมษายนนี้นะคะ
ทำไมพี่เชอถึงมาพากย์ได้คะเพราะนี่เป็นการพากย์ครั้งแรกใช่ปะ
ใช่ซึ่งตัวละครเชอเขาบอกว่าคนพากย์ที่ญี่ปุ่นอ่ะก็เป็นอดีตไอดอลเหมือนกันใช่ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเอาก็เอ้ยได้เหรอได้ก็ดีค่ะชอบค่ะอยาก
ตอนแรกที่เขาติดต่อมาตกใจไหมอุ้ย
ตกใจ ตกใจมากแล้วก็ยินดีมากๆก็ดีใจมากที่ได้ไปเขาเรียกว่าแบบเป็นตัวเลือกให้เขาแบบไปลองเลือกดูว่าเออเอาใครมาพากย์ตัวละครนี้ดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวละครนี้ก็ เป็น มีความ เป็นนักวิจัยด้วยอ่ะมีเข้าสาย
เฮ้ย
เข้ากับพี่เชอร์เลย
เลยเข้ากับสายเชอเลยก็เลยแบบเออดีได้ค่ะแล้วก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้อาจจะแบบเป็นส่วนเล็กๆในภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยก็แบบดีใจที่อย่างน้อยได้มาเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้ใช่ไหม
แต่ต้องเตรียมตัวไหมคะ
เตรียมตัวอะไรบ้างคะ
เอาจริงเตรียมตัวคือเรื่องบทครับใช่ก็คือด้วย ด้วยบทนะครับคือ อาจจะเป็นความลับนิดนึงอะไรเงี้ยใช่เขาเลยจะมีเวลาให้เราได้ดูบทน้อยอะไรเงี้ยใช่ครับก็คือไปฝึกกันตรงนั้นแล้วก็มีพี่ไบร์ทคอยไกด์อะไรอย่างเงี้ยครับใช่แต่บุ๊กว่าที่ยากที่สุดคือน้ำเสียงมากกว่าครับ
เออ อ่าอ่าอ่า เอออ่าอ่า
ใช่
ใช่คือมันไม่เหมือนเราเล่นละครหรือว่าเล่นซีรีส์อะไรปกติอะคือเขาจะมีความแบบ ด้วยอาจจะด้วยตัวละครตัวบุ๊กด้วยมั้งครับฮาเซเบะคือเขาจะเข้มๆต้องใช้
อ่า
chest voice เยอะๆแล้วก็แบบรอเรือชัดๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในชีวิตจริงเราก็คงไม่ได้พูด
อืม
feel นี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยยากปรับกันอยู่นาน
ใช่
อ่างั้นถามพี่บุ๊คเพราะก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ไปเป็นภาคตอนที่เขาติดต่อมาเป็นยังไงบ้าง
ครั้งแรกครับตื่นเต้น โหเอาจริงตอนแรกติดต่อมาคือไม่เชื่อเลยครับแบบกรี๊ดอะกรี๊ดในลำคอเพราะนั้นออกงานอยู่ใช่แล้วก็มีพี่มาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเขาอยากให้ไปพากย์โคนันนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ผมก็
อืม จริงเหรอ อ่า อ่า
ตัดสินใจครับแบบรับเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใจนึงก็กลัวๆ
ค่าตัวไม่เอาค่ะ
เอา <laughs> เอาไม่เชื่อ
อ่ะ
เออก็คือจะ
ใช่ก็ตื่นเต้นครับใช่แล้วก็เป็นการ์ตูนที่เรารักด้วยก็แอบกลัวว่าเราจะทำได้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าก็ขอบคุณตัวเองที่กล้าออกมาจาก safe zone อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมพี่
ขอบคุณพี่ๆที่คอยมาช่วยเราด้วยเนาะทางทีมงานทุกคนเลยค่ะ
ใช่ครับใช่
แชร์ประสบการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะกับการพากย์มันแบบโอ้
มันยาก การพากย์เป็นยังไง
เข้าใจว่า
ดุเดือดแค่ไหน
ห้องอัดตอนแรกจะเหมือนกับห้องอัดเสียง
อ่า
อืม
เข้าใจว่าเหมือนว่าแต่
อ่าอ่า
ใช่
จริงๆก็คือเขามีเป็นโต๊ะโต๊ะโต๊ะซึ่งเหมือนกับบางครั้งอ่ะเขาจะพากย์พร้อมกันได้ด้วย
อ่าอ่า
ใช่พากย์ real time เลยแล้วก็แบบ โอ้ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งของเชออ่ะพี่บุ๊คพากย์เสียงเป็นผู้หญิงให้เชอฟังด้วยซึ่งตอนแรกเชอไม่รู้ว่าเป็นเสียงพี่บุ๊คแต่แบบอ่ะฮะ
ไอ้พี่ไบร์ท
ฮะ
พี่ไบร์ทพี่
เออพี่
พี่ไบ
ไบร์ท
ไบร์ท
ร์ทพี่ไบร์ท
พี่ไบร์ท
พี่บุ๊กพี่บุ๊ก
<laughs>
พี่บุ๊คว่าไงวะ
พี่ไบร์ทพี่ไบร์ท
เออพี่ไม้พี่ไม้
พี่ไบร์ทซึ่งพี่ไบร์ทก็พากย์ในเรื่องนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีทีมพากย์อีกหลายๆคนซึ่งพี่ไบร์ทอะพากย์เสียงผู้หญิงที่หนูไม่รู้ว่าเป็นเสียงพี่ไบร์ท
เออ เออ เออ
ใช่แล้วก็คือแกโอเคพี่ไบร์ทเสียงพี่เหรอเนี่ยโอ้โหมันต่างจากที่เราคิดมากเลยอะว่าการทำ character หนึ่ง character ออกมาจากคนคนหนึ่งอะเขาทำได้หลากหลายมากเขา
อืม
แต่
เก่ง
แต่เขามีเทคนิคไหม
มากๆจริง
อยากเห็นพี่ไบร์ทพากย์เสียงผู้หญิงอะหมายถึงตัวจริง
เออตอน
เขาพากย์เซเลอร์มูนนะเธอ
จริงเหรอ
ใช่เขาพากย์เขาเหมือนมี content ของพี่ไบร์ทว่า เขาพากย์เซเลอร์มูนคนเดียวแล้วเป็น character
หรอ
ใช่มันแบบ
แต่พี่
เขาหมด
น่าทึ่ง
ไบร์ทเก่ง
ทุกตัวเลยเห
มากเลย
มากครับพี่ไบร์ทเก่ง
รอ
ใช่ใช่
มาก
เออเก่งมาก
ใช่ แล้วเขามีวิธีไกด์ให้เราทำเสียงแบบที่ควรจะเป็นแบบใน
ใช่
อืม
การเป็นนักพากย์
เขาบอกพี่ไบร์ทบอกเทคนิคไหมคะว่าแบบเอ้ย
ต้องทำยังไง
จะเป็นต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยในการที่แบบจะต้องมาพากย์
เจอไหมของเราเจอ
ของบุ๊กจะเขาจะเน้นให้กดเสียงต่ำครับมันคือความยากมันคือต้องดัดเสียงแต่ว่ามันต้องเป็นธรรมชาติอ่ะ
อ่ะ
อืม
ใช่พี่ไบร์ทเขาก็จะแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวบุ๊กลองแบบลองทำเสียงแบบนี้นะลองห่อลิ้นแบบนี้นะลองกระดกลิ้นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็นั่นแหละครับ
อ่า แล้วของพี่เชอร์อะคะ
เจอวิธีการหายใจ
อ่า
ที่ปกติเราหายใจออกแล้วก็หายใจเข้าแล้วหายใจออก
อ่าอ่า
ในการพากย์เสียงหายใจ
อืม
หายใจออกแล้วหายใจเข้าค่ะ
อืมฮะจริงเหรอ
จริงจริงยากนะ
มันยังไงอะพี่เชอร์
ยาก
อันนี้ยากสุดเลยบุ๊กก็โดนเหมือนกัน
เออ
พี่เชยโดนยังไงพี่เชยโดนยังไง
ไม่ได้
แสดงว่างานในวงการก็คือการพากย์เสียงคือยากที่สุดละณตอนนี้
ณตอนนี้เรายังเป็นมือใหม่กันทั้งคู่ใช่ก็เป็นก้าวแรกเผื่อมีเรื่องอื่นก็ว่ากันได้
สำหรับ
อ่ะสมมุติถ้ามีเรื่องอื่นติดต่อมาพี่เชอร์อยากพากย์เป็นแบบไหน
ขอพิจารณาบทก่อน ขอดู character ก่อนว่าเราพอจะไปได้หรือเปล่า
ขอดูจังหวะหายใจ
ให้เป็นงานพี่นักพากย์มืออาชีพก็อาจจะดีที่สุดนะคะจริงค่ะ
เออ ไอพี่บุ๊กอะ
ครับผม
มีความฝัน
เออ
เคยนี่เคยพากย์เสียงตามด้วยนะ
จริงเหรอ
พากย์เสียงเป็นอะไรตอนนั้น
โดเรมอน
โอ้ย
จริงๆเอ้ยเด็กๆบอกว่าทุกคนเคยปะ
เออ
สมมติเราได้ยินเสียงอะไร
พี่เชอร์ตกใจมากนะ
ไม่โนบิตะอะไรนะไม่รู้ประโยคโดเรมอน
โนบิตะ
เออ
เออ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 อันนี้เข้าใจกันนะเออเออ
<laughs>
เจอไม่เคยค่ะเจอเขินเสียงตัวเองค่ะ
จริงเหรอ
จริงไม่ค่อยสันทัดเสียงตัวเองเท่าไหร่
อ่ะถ้าสมมุติพอจะจำ dialogue สั้นๆได้ไหมพี่เชอร์ลองพากย์ของเรื่องตอนที่พากย์ขอเสียงใน
ของเรื่องนี้เหรอ เออคือ
มันยากนะมันยากนะให้มันต้อง
มี
เออคืออะไรสักอย่างคือเสียงตัวละครนี้มาโดกะหวานหน่อยเป็นเสียงน่ารักขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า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  เออ
ก็ต้อง มี character แบบ กลัวๆนิดนึงแต่ว่าเขากล้า
อ๋อถ้ามีเสียงมือตาเออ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 
มีความ panic มีต้องมีอารมณ์ร่วมซึ่งกว่าอารมณ์จะได้พี่ไบร์ทก็ไม่ปล่อยง่าย
เออ คือเขาบอกว่านิดนึงนิดนึงคือเหมือนจะได้ละอ่ะไปเรื่อยๆ
ๆใช่ ขอใหม่ขอใหม่
อ่ะพี่บุ๊คสักข้อซีที่
ฮาเซเบะเหรอครับ
เอาที่แบบไม่ต้อง spoil เอาสั้นๆสั้น
โอ้โห อ่ะที่เป็นซีนที่ปล่อยไปแล้วกัน
ๆอ่า
โอ้โหเดี๋ยวนะ
เอาแล้ว
ผมไม่ใช่ตำรวจครับ
เออ
ผมเป็นอัยการ
เออ
feel นี้นะ
เหมือนเป็นบุ๊ก
อันนี้ไม่ได้นะอันนี้ ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ ผมเป็นอัยการ
อันนี้เป็นมุก
เดี๋ยวรอไปฟังในเสียง
เออ
ใช่ใช่ไปรับชมกันในภาพยนตร์ดีกว่า
นี่ อ่า
ชวนแฟนๆหน่อยค่ะชวนแฟนๆหน่อย
ครับผมก็เชิญชวนทุกคนนะครับมาดูโคนัน
ว่าอะไรนะคะ
เดอะมูฟวี่ 28 นะครับผมปริศนาภาพปิดตามรณะนะครับผมก็เข้าโรงวันที่ 24 นะครับผมทั่วประเทศนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าวันที่ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึง 23 เมษายนนะคะ ก็จะมีแบบรอบพิเศษให้ดูก่อน รวมถึงมีของที่ระลึกให้กับหลาย ๆ คนที่เป็นแฟนโคนันด้วยนะคะ อย่าลืมมาติดตามกันได้ แล้วก็ฝากเสียงพากย์ไทยของเราสองคนด้วยนะคะ
ของพวกเรา
หรือถ้าใครชอบพากย์ญี่ปุ่น ก็ดูพากย์ญี่ปุ่นแล้วมาดูพากย์ไทยก็ได้ค่ะ
อ่าดูได้ทั้งสองภาค
<laughs> มันจะได้ 2 feel 2แบบยังไงก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ครับโอเคครับขอบคุณ
ค่ะ
เดี๋ยวน้องเฌอปรางอยู่ก่อนเนาะ
ได้
ครับ
ขอ
แล้วก็
เดี๋ยวขอ insert ก่อน insert คู่กันก่อนลูก
เดี๋ยว insert ก่อนลูก insert ก่อนลูก
insert คู่ก่อน เอาเลย
ได้ ถ่ายรูป ได้เกิน1 ทุ่มได้